ขึ้น รวบรวมจตุปัจจัยของท่านสาธุชน มาร่วมบุญร่วมกุศลให้เกิดเป็น นะเขาเรียกว่าถาวรวัตถุ นะจนเกิดเป็นนะครับกิจกรรมกิจการต่างๆของทางวัดอันมีมูลนิธิหลวงพ่อสมหวังอันศักดิ์สิทธิ์สิบเอ็ดโครงการใหญ่ช่วยเหลือสาธารณกุศลทั้งหลาย เมื่อสองวันที่ผ่านมาก็ ลุกอะไร ระเบิดขึ้นจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ เรียนเชิญได้เลยนะครับทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ นะครับ ใกล้นะครับจะสองโมงแล้วนะครับขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาเข้าสู่ด้านในนะครับณเมตตากราบคาถาหลวงพ่อพุธเชิญด้านในเลยนะครับสาธุ ยิ้มหวานกันมาเลยนะลูกโอ้ยลงนับเมตตากันมา